สวัสดีครับ พี่น้องปองไปสุขุสุขคน วันนี้พบพอกับคุณหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องชูใจนะครับมื้อนี้เลี้ยงหยังน้องเนาะเอาสวัสดีครับไอติภพ
ครับ
ไอติภพกับไอ
วันนี้
เออได้สองคนนี้ได้
ซอยจุ
เออ ได้ตีบแล้วเด้อผู้ละห้าร้อยเพิ่นเอาให้มื้อนี้ต้องเป่าแค้น
เออ
เออขอบคุณเพิ่นเนี่ยนายไอ้หันมาเออ
วันนี้ไอ้ต้องเป่าแคนให้เอ่ยด้วย
เออแต่บ่ทันได้มาก็ได้ก่อนแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> พ่อยังเกาะเพิ่นให้
พ่อสมบัติ
พ่อสมบัติอืมมื้อนี้นายใหญ่ต้องมาเล่งแค้นเด้อ นี่ครับปูพี่น้องนี่เบิ่งรถเมนูซอยจุสู้ใจจูโซ่เลยเด้อ
ว้า
เดี๋ยวจังไรใส่สู้ใจจุโซ่เด้อ
สวัสดีค่ะ
<laughs> จุครับจุจุ คุณครูเหมยไปใส่ผู้ครับพูน นอนอยู่พุ่น
ไม่เข้า
ก็ปักใหม่ไงเนาะ
อยู่ไหนล่ะ
นี่ครับพี่น้อง ปองไปเชียบไอ้
นี่ปลั๊กไฟอีกไหมลูกมันชาร์จไม่เข้า
บุ เอียงนี่แต่ผม
เอาอันซันออกมาจอดูล่ะลูก
เสียงเสียงครับ
โมมันเป่าแค้นเปลี่ยนอย่างเดียวดิ นี่อันนี้คุณครูเหมยครับ วันนี้มากินข้าวเย็นบ้านชูใจอีกแล้วครับจะเดี้ยงอีกแล้วครับวันนี้ครับ
มารบกวนติบเขาแม่อีกแล้วค่ะ สบายเนอะกินบ้านพักเลย
แม่ แม่ เดี๋ยวสิมาเกี่ยวซอยเด้อเขานะ
มากินของอยู่นี่สองมือแล้ว
ครูจำคำครูไว้เลยนะคะครูครูพูดแล้วนะว่าครูจะมาเกี่ยวข้าว
เออ เดี๋ยวจะมาเกี่ยวช่วยหรอก
หลาเกี่ยวบ่เป็นเด้อ
สีเป็นอย่างเดียว
แม่นค่ะ
สีเขาสีเขาสีเขาเอาเต้น
บ้านเฮาละมีโลกสีเดียว
<laughs> บ้านนอกมีโลกสีเดียวเด้
สีขาวเหนียวสีขาวข้าว สีขาวเป็นกะฟ้าผ่า
ฟ้าแฟว
เชฟไอครับมือนี้ เชฟไอหมอแคนเชฟหมอแคน
อุ้ยโทษลูก อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอหมอแคน
มันเป็นนี่แม่หนูแม่นบ่มันกลมๆ
ก้อยพร้อมบ่นี่ลูก
ปองได้ละบัดนี้
ครับ
จูกับก้อยอยู่ร่วมกันหมอล้วนพร้อมเด้ออาเทียมมีผู้กิน กินทุก
หนาวหนาวได้พัดลมเพิ่นหาตัวใด
เดี๋ยวได้หอนร่วมกัน
อันใหญ่ ไปไกลๆกันนะคะ
แต่จะไม่
เขาเลี้ยงคอนเทนต์นี่ หลายพดอันนี้บ่เป็นคอนเทนต์เนี่ยอันนี้กินเขาเลี้ยงอีหลี ใช่ผมกำลังสิเฮ็ดแก้ว
ไปหาเอาไปลูกไปแม่ในบ้านมันอบ
แล้วก็สิได้จุแซ่บๆนะครับพี่น้อง
โอเคด้วยครับ
คุณครูเหมย อันนี้ก็จะเป็น เอ้ยเนื้อสดๆเลยพี่น้อง
ไอ้ก็บ่สายชาร์จไอ้
ตัวนี้เลือดสด
แหลงคือบ่เข้า
สลับหูแหม บ่แม่นปิ้นแหม บ่ปิ้นปิ้นถอดปิ้นขึ้นเออเขาวะ เขาวะ เอาไปยังอยู่บ่เขาเลย เขา
มันเป็นน้ำปลา เออเออเออได้แล้วได้แล้ว
เสื้อโลดนะ
พ่ออาบน้ำอยู่ค่ะ
ป้าสัญญาณบ่มีจักขีดอีหลีเนี่ย
บ่ นี่น้องชูใจเอามาแล้วครับ
พ่ออาบน้ำอยู่
น้องชูใจเอาอะไรมา
เอาบอกพี่คือบ่มี
ชูใจคุยกับใครอ่ะ
คุยกับพี่ค่ะ
<laughs> เออ
อันอายเพิ่นโทรหาพ่อบ่ติด เลยโทรมาของหนู
อันนี้คุณครูแม่เหมยกำลังเกาหัวยุง โอ้หน่อยเลยว่าภาพมันแสงบ่ได้แต่ว่าก็ถือว่าโอเค
ถ่ายวิดีโอเหรอหรือว่าอะไรสด
วิดีโอ
เดี๋ยวแม่เอาผักไปล้างก่อนนะแป๊บนึงอ้วนเห็นยังอ่ะ
แจ่วครับ
มันต้องอู้ตายตายโอ้ขอโทษครับกำลังไว้ชิมตับให้พี่น้องเบิ่งนี่เด้อพี่น้องตับสดๆมันต้องชิมอืม
ป๊าดเกือบผู้ใดนั่นนี่เกือบผู้ใดนี่
เดี๋ยวผมแหละครับ
อ้วนตีนเบอร์ไหนนี่
โซ่เอิ้นอันนี้เนี่ยนะเอิ้นอันไม่เนี่ยเอิ้นอ้วนอ้วนอ้วนอยู่มันงวกหลายคน <laughs> ไปจอยเอาพักไปล่างด้วยจอย
เออเออมันเป็นความเกิดเจ้าว่าอ้วนนะมันเห็นยังสั่นอ่ะ
อืมพ่อมาแล้ว
น้ำพามัน
นี่ครับพ่อ <laughs> กำลังเห็นน้องกินครับ
โอ้ว้าวโอ้
ใช่
เออ
มันต้องใส่บักนาว
ใส่บักนาวที่แตก
แม่น มันอยากน้อยอยู่เด้เปิดก็ได้เด้
เอาซ้ำไหนบักพริก
อยากติดน้อยนี่จังซี่ได้แม่ยังเห็นหน้าสู้ใจชัดเจนแจ่มใส
บวงหนึ่งครับ บวงหนึ่ง
โอ้
โอ้อืมใส่รถนี่ละ
เออใส่ไปตายโพดเครื่อง
เปิดแล้วพ่อ
ลงไป
เปิดแล้ว
ลงไปลงไป
มาเลย
ป๊าด
พอ
มันเผ็ดเติบอยู่นะใส่
มันเผ็ดเติบอยู่ใช่ไหม
เร็วๆที่ให้ชูใจชูโชว์หนึ่งคำคอนเทนต์ใหญ่เลยเด่น
นะคะคุณแม่
นี่ไม่ดึกนะคืนนี้ฉันกินน้ำแข็งแล้วฉันตามดังมากเลย
เดี๋ยวจัดไม่พ้องให้รอกันเปล่าเรียนมาอยู่ตัววิชาลูกเสือเดินทางไกล
เอ อยางเมื่อก็ได้ภาษาโรงเรียนอีก
เอ้ ยมีงอนแล้วหนึ่ง
อะ
เด้อครับวันเกิดเพิ่นเด้อวันที่ยี่สิบสามเตรียมไว้เด้อเออผู้บ่าว เอฟ ซี ทั้งหลายเออเตรียมไว้เด้อประสาน
เอาตังเราก็เป็นตาหักแค่
ประสานหลังบ้านตรงไปหาชูใจก็ได้หรือว่าคุณหนุ่มก็ได้เด้อครับกันสีเสื้อไฟเสื้อหยังเด้อวันที่ยี่สิบสามเด้อ
ปานสิได้ไปแล้วพี่น้อง
เออ วันเกิดเพิ่น
งานติดงาน
ประสานงานตรงไปหาลูกชูใจก็ได้หรือว่าประสานงานตรงมาหลังบ้านหาครูเชษก็ได้นะครับ
ใส่เอียงแน่แล้วเนี่ย
ถ้าใครจะจัดเซอร์ไพรส์
เนี่ยครับตาม
สำหรับผู้บ่าวเอฟ
ผงชูรส
ซี ทั้งหลายของคุณครูศรีเหมยคนโสด
เหลือผงครับ
เอาน้ำปลามาอีกหนูเอาน้ำปลามาด้วยลูก
น้ำ น้ำปลายังไม่ทันใส่ครับ
ยิ้มกันนะยิ้มได้ไหมถ้าเทียบเอ
อย่าเพิ่งใส่เด้อใส่นี่แทนเอาผู้ขับใส่นี่ก่อนอย่าเพิ่งใส่น้ำปลา
อ
เอา
อันนี้เขาผสมน้ำปลามาแล้ว
มันจะเข้มแม่นอันนี้ผสมน้ำปลามาแล้วกระดากเลย
โอ้การเรียนมันขมไหม
ปรุงแก้วด้วยครูเหมยและ
บอกอ้วนมึงกันเลยวะยืดโอ้เขาใส่น้ำปลามาแล้วจีนี่
นายพบมือพิน แมนมีน้ำปลาแล้ว
อ๋อ
นึกว่าอันนึกว่าเขาผสมกัน
เขาดองน้ำปลามาแล้วเขาคั่วใส่อีก
เออเขามาคือจังน้องพรนั่นล่ะ
เฮ็ดอันนั้นนำบ่
อ๋อ
ใส่ดูลองตักดูแต่ผมลองตักดู
เอาแขนมาครับ
เออมันตรงลงตนเขาคั่วใส่อีก
เป็นคนละเอง โอ้คือเขียนแต่ว่าใส่
อ๋อไม่ต้องห่วงกับเนี่ยซุมนี่เฮ็ดเป็นแต่เดียวนั่นแหละ <laughs> อยู่ใกล้เป็นบ่
เซียนคักเซียนคัก
เป็นเบิดครับ
ฮะ
เป็นเบิดแล้วครับ
ทางมันผักใส่ครับ
มันใส่อีกแก มันอยาก
รอผัก
บ่ทาบ่ทาผักบ่ครับ
ตรงลงบ่เข้าไปฮะ
ก่อน
เอาผักใส่ก็สิบ่แข็งพอดี
แม่นบ่
อืม
จงพักไว้ใส่ลาบนำเด้อ
เอาคือผักหน่อยหนึ่งค่ะ
นี่ครับพ่อกำลังมาแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะพ่อกินแล้วไปค่ะเนี่ย
โอ้ บ่
เอ้า
เอ้า
เอากินตอนไหนครับพ่อมาอีกอีกครับอีก
พ่อกินแล้วบอก
เอียก่อนระบายก่อนครับ
ฮะ
ระบายก่อนหนึ่ง
เขาว่าเบิ่งแบบให้ดูเขาบ่
แม่ แม่
เบิ่งแบบให้ดูเขาบ่ เอออีหลีว่ะ
เอาอยู่ค่ะ
เข้มอีหลีว่ะ
อย่าไปใส่อีกเข้มก็อย่าไปใส่
เข้มอีหลีวะ เข้ม
บ่
หยัง
อีหลีวะ
แม่นมันมันต่างมันมันต่างจากเก่าอยู่ตอนแรกที่บ่ทันได้ใส่ดี
อย่าไปใส่เข้มเนาะ
อ้วนซิมดู
เอาหอมใส่ไปพบเอาหอมใส่ก่อนเสียคู่มือซิมนี่ไหม โซ่เพิ่นนี่ไหมเอาหอมใส่
ใส่เบอร์นั้นได้บ่
เออ
บ่ก็ยุ้มเดียว
อีกโอ้ยมันหน่อยตอนเอาอีกอีกอีกโอ้ยนี่
มันบ่มีแนวใส่ลาบแล้วเนาะ
เอาคนคนมานี่ เอาคู่มือ ครับผม
แต่มันเหมือนมันไม่เผ็ดเลย
ซิมซิม ซิมก่อน
ส่วนเกือบส่วนหนึ่งคน
โอ้ยเอาน้ำปลาออกแน่อย่าไปโฆษณาให้เลย
สูตรหนึ่งเลยครับคือยังต้มจืดนี่แหละ
พรีเซนเตอร์
บ่
เอาซิมแล้วก็คู่ชู้ใจสิมาซิมสิปิดคลิปแล้ว บ่นี่แม่ซิมต้องเอาเนื้อซิมแหม
เดี๋ยว
เอาเด้อ
คมครับ
เสียบแล้ว
ผมอยู่แต่ว่ามันไม่เผ็ด
เอาครูเหมยครับคำแรกครับโชว์ครับ
คือไงแท้
ใหญ่ๆเลย เออ จุ จุครับจุจุ เป็นไงครับ จำบ่ โอ้ชูใจมาซิมเนาะ
หืม
กินบ่กินดิบอยู่ติกินอยู่นะ
กินเป็นอยู่บ่
ค่ะ
เออ
กินอยู่แต่ว่าบ่
กินก็เป็นติ
นี่
อ
นี่
โอ้
ตรง
ืม
อ้วน
ชีเลยโชว์ด้วยโชว์โชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เออ
ดีเอาพี่น้องเบิ้งกังๆครับ
ข้าวคั่วหลายบ่
เนื้อสดๆนะคะ
มา เออ
หลายอยู่
อ่า
นี่ ผู้สาวเลี้ยงงวกตัวกิ่งเสียงกิ่งครับ
อืมสิเผ็ดคักอยู่เดะครับ
มา
เฮ้ย
บ่
แม่น
ขออนุญาตด้วย
หรือสิเอาใส่อีกจักหน่อยบ่
บ่เธอชิมมันก่อนก็ได้
ฮึบ เป็นไง บักแตงตามแน่บักแตงตามแน่ลูกขาข้าวเลย
มันบ่เผ็ด
มันว่าเผ็ดเออ
น่ะเห็นบ่
แม่นบ่
เธอชิมเบิ่งก่อนบ่เธอชิมก่อน
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งรถครับ
นะครับ
บ่บ่เคยเห็นที่ไหนมา
เอา
มันบ่เค็ม
ก่อนกันแล้วกันน้องคิ้วใจจุสู้เบิ่งเลยสดๆเลย เออ
มันบ่เผ็ดแล้วก็บ่เค็ม
มันบ่เผ็ดเราก็ต้องใช้น้ำปลาอีกพะนะว่า
เออ บ่เผ็ดแต่ไม่ใช่น้ำปลา
นี่ ครับพี่น้องอำลาพระจากกัน แล้วก็สิพากันกินข้าวแล้วครับพี่น้องบัดนี้
น้ำปลาอยู่ เอาน้ำปลามาให้เนี่ย
นะครับ
ไปตั้งไว้ยังไกลแท้
เอาพี่น้องบ่อยากไกลจากหน้าเวลาหักมาลัย บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดดวนมา สุดท้ายนี้คุณหนุ่มขอกล่าวคำว่า สวัสดีมีเงินใส่สุขุสุขคนครับน้องสุใจสวัสดี บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับครูเมย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับใช่
บ่ได้
เออ